คันนี้ได้โปรโมชั่นด้วยนะครับผมขับฟรี 90 วันนะ ช่วยพี่ๆประหยัดงบ ไม่ต้องจ่ายค่างวดถึง 3 เดือนเต็มๆครับผมนะไปจ่ายทีปีหน้าได้เลย แถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยครับผมไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถนะครับผมกับ Toyota Fortuner 2.4V Sigma 4 คันนี้นะครับผมเป็นตัวรองท็อปเลยรถปลดประจำการกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมใช้งานมาน้อยจริงๆนะรถเดิมสภาพเนี้ยบนะครับผมยังกับป้ายแดงเลยพี่ๆท่านใดนะครับสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรเข้ามาหาผมได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผมแล้วก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวผมมา แจ้งรายละเอียดของตัวรถคันนี้ครับผมไปรับชมกันเลย โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ PPV 7 ที่นั่งรถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมและวันนี้ มีรถโฉม All New นะครับผมโฉมปัจจุบันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับผมเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเป็นรถปลดระวางมาครับผมนะสภาพเนี้ยบๆแบบนี้เลยครับผมเลขไมล์ขอแอบกระซิบบอกนิดนึงอยู่ที่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์น้อยมากๆ 80,000 กิโลเมตรรถปี 2019 นะครับผมได้เป็นสี silver สวยๆแบบนี้เลยครับผมเป็นสีแบบ silver แบบใหม่แล้วนะครับ ที่จะแบบเงาๆนะครับเป็นแบบ metallic นิดนึงนะครับผมนะคันนี้ รถสามารถตรวจสอบได้นะครับผมมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนรับประกันได้เลยครับผมนะคันนี้สำหรับคันนี้นะไมล์แค่ 80,000 ใช้งานน้อยมากๆเป็นรถปลดระวาง นะครับที่มีการ maintenance กัน บ่อยๆนะครับผมนะมีการดูแลรักษาสภาพกันเป็นอย่างดีครับผมนะสำหรับบริษัท Toyota Leasing นะ คันนี้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถก่อนเลย ด้านหน้านะครับผมเริ่มกันที่โคมไฟก่อนแล้วกันครับผมไฟแน่นอนครับผม bi-beam LED แบบนี้ครับผมนะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วโคมไฟใสแจ๋วเป็นหลอด LED นะครับผมนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอด LED นะครับผมนี่ครับทุกดวงเลยก็ว่าได้นะครับผมใสแจ๋วแบบนี้นะครับไม่มีตำหนิเลยไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวครับผม part ด้านล่างก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยตัวโครเมียมครับผมอันนี้คือตัว 2.4V นะแต่ว่าเป็น Sigma 4 ครับผมสามารถปรับขับเคลื่อน4ล้อได้นะคันนี้ลุยได้เหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นตัว original เลยก็ว่าได้แต่ยังไม่ท็อปเท่า 2.8 นะครับผมถือว่าเป็นตัวรองท็อปแล้วกันนะคันนี้ โอเคครับกระจังหน้าเป็นตัวโครเมียม3ชั้นเส้นใหญ่ๆครับผมเงาแวบแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีตำหนิเลยเช่นเดียวกันครับผมนะ ทะเบียน 9574 แบบนี้ครับผมนะ จำป้ายทะเบียนไว้หรือว่าแคปรูปไว้ก็ได้ครับผมแล้วก็ส่งมาที่ผมนะ ถ้าอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมคันนี้ผ่อนสบายๆที่ ประมาณ 20,000 บาทไม่ถึง 20,000 ด้วยประมาณ 19,000 บาทนะครับผมคันนี้ สภาพนี้แน่นอนครับผมต้องยอมรับเลยว่า สำหรับ Fortuner นี่ราคาแข็งมากๆนะ แต่ว่าเราก็มีโปรโมชั่นมารองรับให้พี่ๆนะครับผม มาต่อกันที่ล้อแม็กครับผมได้มาเป็นแม็ก two-tone นะแบบนี้แม็กเดิมแท้จากโรงงานครับผมนะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเล็กน้อยเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผม แม็กขอบ18 two-tone แบบนี้นะครับสีสวยๆ silver ตัดกับสีเทา metallic นะครับผมนะ รหัสยาง 265/60 R18 ครับผมนะ ยางใหม่ๆแบบนี้เลยครับผม ยางปี 21 เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมานะคันนี้ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับผม แล้วก็เบ้าโช้คนะครับผมสภาพเดิมๆน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับผม mark โรงงานยังมีอยู่เลยนะครับผมเพราะคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะ สภาพก็ถือว่าเนียบๆเลยช่วงล่างใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาผมสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับเบ้าโช้คไม่มีรั่วมีซึมแน่นอน บันไดข้างครับผมก็จะเป็นสีเทา metallic เช่นเดียวกันครับผมแบบนี้เลยนะสีเทาแบบใหม่แล้วนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆตัดกับสี silver ของตัวรถสีจริงนี่คือสวยนะครับรถปลดระวางสีเทาแบบเนี้ยสีเดิมๆบางๆจากโรงงานเลยนะครับ นะไม่มีการกลับสีไม่มีการโดนมาแน่นอน กระจกมองข้างครับผมก็เป็นสี silver เช่นเดียวกันสีเดียวกับตัวรถนี่ครับสีเท่ากันทุกจุดเลยนะครับ เงาๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับผมมูรากามิแบบนี้ไฟเลี้ยว LED นะ ของแท้แน่นอนครับผมของเดิมจากโรงงานไม่มีรอยเฉี่ยวชนจากมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ถือว่าอเนกประสงค์มากๆครับ มาต่อกันที่แชสซีนะครับผมนี่ครับผมแชสซีเดิมเลยไม่มีรอยสนิมแม้แต่นิดเดียวรอยตัดต่อตัดแต่งหรือรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมเพราะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งอย่างแน่นอนครับผมนะรูกลมโค้งรูปเดิมแบบนี้นะโครงสร้างเดิมๆเลยครับผมคันนี้มีการ maintenance กันบ่อยๆนะเลขไมล์แค่ 80,000 กิโลเป็นรถปลดระวางนะขอย้ำไว้เลยนะครับผมรถสภาพเนี้ยบมากๆนี่ครับ ล้อหลังเหมือนกันอ่ะและได้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับผมเรื่องระบบความปลอดภัยไม่ต้องเป็นกังวลเลยดิสเบรกแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะแล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ถึง7ใบด้วยกันนะ ภายในห้องโดยสารนะครับผม ด้านหลังครับได้สปอยเลอร์ชิ้นใหญ่มาแบบนี้นะครับผมเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนะครับสีเท่ากันครบทุกจุดนะครับผมรอยต่อแนบสนิทแบบนี้ บนหลังคานะครับ ไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับผมเหลี่ยมสันสวยงามแบบนี้นะ มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามครับผมราวติดตั้ง rack มีมาให้แล้วเรียบร้อยของแท้ของเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันครับผม ไฟเบรกดวงที่3ก็จะอยู่บริเวณสปอยเลอร์ตรงนี้เลยครับใช้งานได้ตามปกตินะ ไฟเบรกครับผมไฟท้ายนะในช่วงของฝาท้าย ก็จะเป็นตัว LED เช่นเดียวกันครับผมนะถือว่าล้ำมากๆเพราะธรรมดาจะเป็นหลอดไส้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็น LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโลโก้ Fortuner ชัดเจนแบบนี้ คาดด้วยโครเมียมครับผม Sigma 4ไม่มีรอยโดนแกะเลยแม้แต่นิดเดียวครับผม ในส่วนของไฟทับทิมจะอยู่บริเวณกันชนด้านล่างครับผมไม่มีรอยชนเช่นเดียวกันครับผมรับประกันเลยรถไม่มีโดนมาแน่นอนครับผมสภาพเนียบๆเลย กล้องถอยหลังมีมาให้ครับอันนี้ของแท้ของเดิมจากโรงงานที่มีตัวกะระยะมาให้ด้วยนะแบบนี้มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้ครับผมเป็นรถคันใหญ่ก็จริงแต่ว่าผู้หญิงก็ขับได้ครับผมเป็นรถครอบครัวที่แบบนั่งสบายๆครับผมเดินทางไกลไม่เหนื่อยไม่ลำบากแถมยังลุยได้ด้วยเพราะมีระบบ Sigma 4ครับผมนะคันนี้ ล้ออะไหล่ครับผมมีมาให้โอ้โหสภาพเอี่ยมมากๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะสำหรับตัวล้ออะไหล่นะครับผมยางยังไม่โดนพื้นเลยนะครับผมมีแค่คราบฝุ่นนิดหน่อยแต่เดี๋ยวผมทำการสปาขัดสีเซรามิกให้เอี่ยมๆเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยครับผมนะ ในส่วนของตัวเพลาและก็ตัวโช้ค นี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีสนิมและก็ยังมี mark โรงงานสติกเกอร์มีติดมาให้เหมือนเดิมครับผมนะเป็นรถ ใหม่ๆเลยนะครับผมสติกเกอร์ไม่มีลอกแบบนี้รอยเชื่อมรอยสนิมไม่มีเกาะแม้แต่นิดเดียวครับผมนะ ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นเปิดแบบระบบไฟฟ้าแล้วนะครับผมสำหรับตัว Fortuner ปี 2019 นะ จริงๆเขาก็เปิดไฟฟ้ากันมานานแล้วนะครับผม สำหรับ Fortuner นะ นี่ครับผมกดด้วยรีโมทตัวนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ง่าย สะดวกสบายแน่นอนครับผมนี่ครับระบบไฟฟ้าเปิดแบบออโต้แบบนี้ให้ดูความเดิมก่อนเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆแบบนี้ไม่มีโดนมาแน่นอนน็อตไม่ขยับครับ เช่นเดียวกับตัวโช้คอ่ะอันนี้ได้เป็นโช้คตัวใหญ่แล้วนะครับโช้คคู่เป็นโช้คไฟฟ้าตัวใหญ่ครับผม นะไม่มีรอยแกะเลยโช้คเดิมๆนะครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ปั๊ม L นะครับผมน็อตไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีรอยโดนประแจมาเลย ฝาท้ายไม่ต้องเก็บครับผมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ครับผมปั๊ม R ก็เช่นเดียวกันนะ เดิมแท้จากโรงงานครับผมไม่โดนไม่ช้ำรับประกันแน่นอนครับผมซีลยางแน่นๆเหนียวๆแบบนี้ ภายในนะครับของ Fortuner นะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา พับเบาะแถวที่3ขึ้นด้านข้างแบบนี้ครับผมนะ สามารถ วางสัมภาระได้เยอะนะครับผมนะหรือว่าจะพับเบาะลงมาเป็นที่นั่งแถวที่3ก็ได้นะครับผมมีที่เกี่ยวเบาะให้เรียบร้อย นะครับด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม แถวที่3ก็ไม่ได้นั่งลำบากนะนั่งสบายเหมือนกันนะครับผมบอกไว้เลย นะ เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายแบบ เท่ๆให้ดูนะครับผมนะนี่ครับกดปุ่มปิด กดค้างไว้ แบบนี้ครับผมก็จะปิดแบบออโต้เลยอัตโนมัติเลยนะครับผม ไม่ยุ่งยากอย่างแน่นอนนะ มาต่อกันที่ฝั่งห้องผู้โดยสารนะครับผม นี่ครับ ห้องผู้โดยสาร สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยใหญ่มากๆนะครับผม ได้มาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มครับผมเป็นโฉมใหม่แล้วนะได้เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับผมก็ โฉมปัจจุบันเลยแหละนะถ้าเป็นสีนี้นะครับผม ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยขาดเลยครับผมสามารถปรับพับได้ตามปกติ นะครับนั่งสบายๆเดินทางไกลไม่เหนื่อยมี belt มาให้ปลอดภัยแน่นอนครับผมแอร์แบ็ก7ใบนะคันนี้ นะครับผม ในส่วนของตัวแอร์นะครับผมก็ตามสไตล์ครับผมสามารถปรับอุณหภูมิได้แถวหลังนะ ไม่ต้องแย่งแอร์กันเลยเย็นฉ่ำกันทั้งแถวแน่นอนหรือถ้าหนาวก็เบาแอร์ได้ครับผมนะมีแอร์ครบทุกแถวทุกที่นั่งเย็นฉ่ำสบายกันทั้งครอบครัวเลยนะครับผมมาต่อกันที่ ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าครับ มือเปิดนะจะได้เป็นตัวโครเมียมทั้ง4บานเลยเพิ่มความหรูหรานะครับผมนะแล้วก็มีปุ่ม central lock มาให้แบบนี้ครับผม โอเคแผงประตูครับคุมโทนด้วยสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มๆนะครับเป็นหนังแบบนี้เพิ่มความหรูหราเช่นเดียวกันแล้วก็มีสีเทาเมทัลลิก คาดมายาวๆแบบนี้ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย และก็ที่สำคัญนะเป็นกระจกไฟฟ้า4ออโต้เลยนะครับผมสำหรับ Fortuner นะ ถือว่าที่อื่นไม่มีให้ครับแบรนด์อื่นเอางี้ดีกว่านะครับผมถือว่า คุ้มค่ามากสำหรับฟังก์ชันนะครับผมตามซอกตามประตูต่างๆเดิมทุกชิ้นนะครับผมไม่มีรอยแกะเลยสีไม่ต้องเก็บครับผมนะเข้ามาสภาพไหนก็สภาพนั้นเลยนะครับผมคันนี้มีการตรวจสอบถึง274จุดด้วยกันนะถ้าเป็นเดือนที่แล้วเข้าโปรรถโดนใจได้สบายๆเลยครับผมนะคันนี้ซีลยางแน่นๆเหนียวๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูเม็ดอาร์คกันสักเล็กน้อยนะ นี่ครับผม ช่องไฟสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีตำหนิรถไม่มีโดนมาไม่ช้ำแน่นอนนะให้พี่ๆได้มั่นใจกันนะครับผมว่า รถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมสติกเกอร์มีมาให้ติดมาให้เรียบร้อยครับผมนะมีวันเวลาบอกตามปกติเลยนะครับผม27/01/67ครับผมนะรับประกันตัว สูบยางไนโตรเจนนะครับผมคันนี้โอ้โหคุ้มค่าจริงๆนะครับ อ่ะดูพวงมาลัยกันสักเล็กน้อยนะครับผม คันนี้ได้ cruise control มาด้วยนะครับผมระบบล็อกความเร็วตามสไตล์ของ Fortuner ที่อยู่บริเวณขวามือด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะเป็นก้านยืดออกมาแบบนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับผม control เสียงรับสายโทรศัพท์ได้ตามปกติปรับโหมดได้ครับผมส่วนฝั่งขวานี้จะเป็นปรับ หน้าจอตรงบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมนะแล้วก็ยังมีตัว Paddle Shift มาให้ครับผมนะ คุ้มมากๆฟังก์ชันแบบนี้เยอะ เต็มจำนวนครับผมนะไม่มีกั๊กเลยสำหรับฟังก์ชันนะครับผมออปชันล้นๆแบบนี้เลยนะครับผม Paddle Shift ขับใส่เกียร์มันๆครับผมเวลาเดินทางไกลนะเข้าเกียร์สนุกๆหรือถ้าเหนื่อยถ้าเมื่อยก็ใช้ตัว cruise control ได้ครับผมนะเดินทางไกลไม่เหนื่อยไม่ลำบากครับผมแถมยังสนุกด้วยนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมไม่มีแตกลายงาเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมหุ้มด้วยหนังเป็น soft touch นะครับผมขับสบายๆแล้วก็จะมีก้านสีน้ำตาลนะครับเป็นลายไม้ อันนี้ของแท้ของเดิมจากโรงงานครับผมตามสไตล์ Toyota Fortuner เลยนะครับผม เบาะนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ล้ำมากๆคู่หน้าเลยนะเบาะไฟฟ้านั่งสบายๆเลยกันนะครับผม แบบว่าปรับได้หลายระดับ และก็สามารถ ปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลยก็ว่าได้นะครับผม ได้เป็นเบาะหนังด้วยนั่งสบายมากขับสนุกนั่งสบายนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยเดินทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนนะผมรับประกัน นี่ครับเบาะหนังแน่นๆแบบนี้เลยสภาพใหม่เอี่ยมครับผม เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับ ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งขวานะ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดแบบนี้สีสันสดใสสวยงามครับผม นะ ให้ดูเลขไมล์ครับ 89,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีจกตาแน่นอน นะครับ เลขไมล์แค่นี้เองนะครับสำหรับรถ PPV เลขไมล์ไม่ถึงแสนนี่ผมถือว่าน้อยมากๆนะครับผม ต่ำกว่าเกณฑ์เลยก็ว่าได้ 89,000 กิโลนะครับผม รถแบบนี้ต้องใช้ลุยใช้ท่องเที่ยวนะแต่ว่าเลขไมล์แค่ 80,000 ถือว่าน้อยมากๆครับผมนะหน้าปัดเรือนไมล์ก็สวยงามชัดเจนแบบนี้สีสันสดใสครับผมฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วตามปกติเลยมีตัวเกียร์บอกนะครับสามารถปรับ trip A trip B ได้ตามปกตินะฟังก์ชันเขามีเยอะมากต้องลองมาใช้ดูนะครับ คอนโซลตรงกลางครับผมนี่ก็จะเป็นจอทัชสกรีนแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยครับผมเชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย USB ได้ตามปกติเลยครับผมมี SD card ให้สามารถเปิด map ได้นะครับผมนะเป็นจอทัชสกรีนขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับผมอันนี้ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะครับผม แอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นแอร์ออโต้นะสามารถ control แอร์ได้ตามปกติครับผมอันนี้เป็นปรับแถวหลังนะ เย็นฉ่ำสบายกันแน่นอนนะครับผม หมุนปรับอุณหภูมิได้ตามปกติครับผม แล้วก็ไฮไลท์เลยนี่ครับ เป็นแบบระบบ Sigma 4 แล้วครับผมปรับขับเคลื่อน4ล้อแบบไฟฟ้านะคันนี้ นะครับผมอย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่นะครับผมเอกลักษณ์เขาเลยจะ ปรับขับเคลื่อน4ล้อตรงนี้นะ นี่ครับปรับได้ตามปกติเลย เวลาปรับขับเคลื่อน4ล้อก็มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับผมบริเวณ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม นะถ้าสมมุติขับในเมืองขับธรรมดานะก็ปรับขับ High 2 ปกติครับผมแต่ถ้า ถนนฝนตกเปียกลื่นๆหน่อยก็เป็น High 4 นะครับผมแต่ถ้าลุยขึ้นเขาลงห้วยเลยเป็น Low 4 นะครับผมนะ นี่ครับ คุ้มค่ามากๆนะคันนี้ Eco Mode Power Mode มีมาให้แล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับผมสามารถ shift ได้3ระดับตามปกติเลยนะครับผมแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลยนะ เพราะว่ามีตัว Sigma 4 มาด้วยถึงจะเป็นเครื่อง 2.4 ผมว่าก็เพียงพอแล้วในการลุยนะครับผมนะสำหรับคันนี้ใบสคบมีมาให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม นะขายไม่เกินราคาแน่นอนครับผม รับประกันเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปสรุป ราคาให้ฟังกันสักเล็กน้อยคร่าวๆนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบ รถเดิมนะครับผมรถเดิมๆแบบนี้ นะ ผมว่าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะมือหนึ่งมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะครับผม ขอเปิดไฟสวยๆหน่อยนะครับ โอเค รถคันนี้มีการตรวจสอบเช็คระยะกันอยู่บ่อยๆนะครับผมเพราะว่าเป็นรถปลดประจำการนะครับผมใช้ในราชการต้องมีการตรวจสอบกันบ่อยๆ แต่ว่ารถไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผมเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคุ้มค่าจริงๆครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner โฉม All New นะครับผมสี Silver สวยๆ แบบนี้ครับผม รถปี 2019 นะ กับเลขไมล์แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมมาในราคาสุดพิเศษเลยครับผมราคาเป็นแค่ 1,069,000 บาทครับผม ถ้าเป็นป้ายแดงก็1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะ แต่คันนี้สภาพแบบป้ายแดงเลย และราคาประหยัดกว่าเยอะครับผม คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผมจัดให้ได้ เช่นเคยครับผมนะ สามารถปรึกษาก่อนได้ครับผมก่อนทำการจับจองนะ หรือโทรเข้ามาหาผมได้เลยที่ 090 298 9893 ครับผมนะสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนั้นรีบโทรเข้ามาหาผมเลยนะ ได้รถสภาพเนียบๆแน่นอน นะครับผม และยังมีโปรโมชั่นนะครับผมผมให้โปรโมชั่นไปเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่มาจับจองกับผมนะ ขับฟรี 90 วันครับผม เอารถไปใช้งานก่อน ไม่ต้องจ่ายค่างวด 3 เดือนเต็มๆนะครับผมสำหรับคันนี้ ไปจ่ายค่างวดอีกทีในปีหน้าได้เลยครับผมนะฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในวันออกรถ และก็จ่ายค่างวดอีกทีปีหน้าเลยครับ ช่วยพี่ๆ save ไปถึง 3-4 เดือนเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ได้รถไปขับกับครอบครัวแล้วครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับผม ติชมกันได้นะครับผม และรถเข้าใหม่จะเป็นคันไหนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ